สวัสดีครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพธรรมสายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้น มีเรื่องราวของพระเถระผู้ทรงคุณูปการอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของหลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล พระมหาเปลี่ยน ผู้ยอมสละความรู้ทางโลกเพื่อแลกกับความรู้แจ้งในธรรมครับ หลวงปู่มหาปิ่น มีนามเดิมว่าปิ่นบุญโท เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2435 ท่านเป็นน้องชายแท้ๆของหลวงปู่สิงห์ขันตายะขโม และได้อุปสมบทเมื่ออายุ 22 ปี ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ต่อมาเมื่อหลวงปู่สิงห์ผู้เป็นพี่ชาย ได้พาท่านไปกราบฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ก็ทำให้ท่านเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า และตั้งใจเดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่กรุงเทพครับ หลวงปู่มหาปิ่นได้ทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนที่วัดบวรนิเวศวิหารเป็นเวลาถึง 5 ปี จนสอบได้เปรียญธรรม 5 ประโยค แต่ในช่วงแรกที่ท่านกลับมายังบ้านเกิด ท่านยังคงมุ่งมั่นอยู่กับความรู้ทางตำรา และมองว่าการภาวนาในป่านั้นไม่อาจสู้การเล่าเรียนได้ครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน เกิดขึ้นในขณะที่ท่านนั่งภาวนา แล้วเกิดความคิดดูถูกในองค์หลวงปู่มั่นผู้เป็นอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์มั่นมิได้ร่ำเรียนพระปริยัติธรรมมาตรเหมือนเรา เราได้ร่ำเรียนมาถึง 5 ประโยค จะต้องมีความรู้กว้างขวางมากกว่าท่าน ด้วยญาณหยั่งรู้ที่เฉียบคมของหลวงปู่มั่น ท่านได้เดินมาเคาะที่กุฏิของหลวงปู่มหาปิ่น แล้วกล่าวเตือนด้วยความเมตตาว่า ท่านมหาปิ่นนี่ เธอจะมานั่งดูถูกเราด้วยเหตุไร การคิดเช่นนี้เป็นภัยต่อการบำเพ็ญสมณธรรมจริงหนามหา คำเตือนนั้นทำให้หลวงปู่มหาปิ่นตกใจและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง ท่านได้ละทิฐิมานะลงโดยสิ้นเชิง และตั้งมั่นบนหนทางแห่งการปฏิบัติอย่างแท้จริงครับ จากนั้นมาท่านได้ออกธุดงค์เคียงบ่าเคียงไหล่กับหลวงปู่สิงห์นำกองทัพธรรมเผยแพร่พระศาสนาสายกรรมฐานไปทั่วภาคอีสาน เพื่อขจัดความเชื่อที่ผิดๆและนำพาผู้คนให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งตลอดการทำงานนั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคและความรุนแรงมากมาย ทั้งการถูกลอบทำร้ายและใส่ร้ายป้ายสี แต่คณะพระอาจารย์ทุกรูปก็ใช้เพียงพระธรรมเป็นอาวุธในการต่อสู้กับกิเลสในใจคนครับ หัวใจในคำสอนของหลวงปู่มหาปิ่น คือการกระตุ้นเตือนให้เราไม่ประมาทในชีวิต ท่านสอนให้รีบเร่งปฏิบัติ ฝึกฝนจิตใจด้วยศีลสมาธิปัญญา เพื่อที่จะไม่เสียทีให้แก่กิเลส และให้สร้างความเพียรเพื่อกำจัดความเกียจคร้านครับ นอกจากนี้หลวงปู่มั่นผู้เป็นอาจารย์ยังได้ชี้แนะถึงอันตรายบนเส้นทางภาวนา โดยเฉพาะการหลงติดในญาณความรู้พิเศษต่างๆ หรือการยึดติดในสภาวะที่น่าพอใจระหว่างการเจริญวิปัสสนา ที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส เช่นแสงสว่างหรือความสุขสงบ ซึ่งหากหลงเพลินกับสิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้การปฏิบัติหยุดชะงักได้ครับ หลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคปอด สิริอายุ 54 ปี ซึ่งหลังจากนั้นอัฐิและผงอังคารของท่านได้แปรเป็นพระธาตุ เรื่องราวของท่านจึงเป็นต้นแบบอันสมบูรณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากผู้เชี่ยวชาญด้านปริยัติ สู่การเป็นพระนักปฏิบัติอย่างแท้จริง และเป็นกำลังสำคัญที่นำพาผู้คนให้เข้าถึงแก่นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างลึกซึ้งครับ